มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 10 นาฬิกาทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ สวัสดีต้อนรับวันทำงานนะครับ แล้วก็วันเปิดเรียนของน้องๆ หนูๆนะฮะลูกหลานของเราที่ไปโรงเรียนวันแรกนะครับ หลังจากที่เรียนออนไลน์กัน ปีกว่าๆนะฮะ2หรือเกือบ2ปีนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวที่ตื่นเต้น ทั่วทั้งประเทศไทยในขณะนี้นะครับ เมื่อวานผมก็ได้นำเสนอในรายละเอียดของ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา ตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินปีพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 37 เอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะคุณผู้ฟังครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บมานำเสนอกันต่อ เรียนวันนี้ได้เจอเพื่อนได้เรียนออนไซต์ นะคุณผู้ฟัง ภาคเรียนที่ 1/2565 คือเน้นย้ำมาตรการที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็คือ ปฏิบัติตามหลัก 3T 1V นะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามหลัก 6-6-7 นะแล้วก็โรงเรียนประจำเพิ่ม Sandbox Safety Zone in School นะครับแล้วก็เร่งฉีดวัคซีน เข็มกระตุ้นนักเรียน 5 ปีขึ้นไปให้ได้มากที่สุด เพื่อเด็กไทยเรียนรู้อย่างเต็มที่ภายใต้ความปลอดภัย ลดความเสี่ยงโควิด -19 ในสถานศึกษา คุณผู้ฟัง 3T 1V ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง T ที่ 1 Thai Stop COVID Plus นะครับหรือ TSC บวกหรือ plus นั่นเองนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะ โรงเรียนต้องประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนนะฮะแล้วก็ 2 T ที่ 2 Thai Save Thai นะ Thai Save Thai คือ TST นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองเป็นประจำนะครับ แล้วก็ T ที่ 3 คือ T Test เฝ้าระวังอย่างเหมาะสม ตรวจคัดกรองเช่น ATK เมื่อมีความเสี่ยงหรือเมื่อมีอาการ ประเด็นที่ 4 นะครับ คือตัว V 1V คืออะไรครับ คือวัคซีน ครูบุคลากรผู้ปกครองแล้วก็เด็ก 5-17 ปี ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์นะครับ ส่วนมาตรการ 667 ประกอบไปด้วย 6 มาตรการหลักนะครับ DMHT-RC นะฮะ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากล้างมือแล้วก็ตรวจคัดกรอง ลดแออัดทำความสะอาด เสริมแล้วก็ 6 ที่ 2 คือมาตรการเสริมคือ SSET CQ ดูแลตนเอง ใช้ช้อนส่วนตัว กินอาหารปรุงสุกใหม่ลงทะเบียนเข้าออกนะครับสำรวจตัวเองกักกันตัวเอง แล้วก็ 7 7 ประกอบไปด้วยอะไรครับ ประเมิน Thai Stop COVID Plus นะครับ TSC บวก แล้วก็รายงานผลผ่าน MOE COVID นะฮะ 2 ทำกิจกรรมกลุ่มย่อยคือ Small Bubble 3 จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลแล้วก็หลักโภชนาการ 4 อนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ 5 คือแผนเผชิญเหตุแล้วก็มีการซักซ้อมคือ School ทำ School Isolation 6 ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนคือ Seal Route นะฮะ แล้วก็ 7 คือ School Pass สำหรับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ คุณผู้ฟัง